น้ำไปหาพ่อแล้วลูกแม่ไปหาแม่ล่ะ ไม่ไปหาพ่อล่ะ เหมือนอะไรเหมือนคนบ้านะ
มือมันมาจุกกัน
ใจเย็นๆปะโถ เฮ้ย อ๋อพี่กันดีครับ
อาร์มจาก รายการวิทยุเหรอ ฮะ
เหมือน
เอออาร์มจากรายเอาจริงอาร์มจากรายการ
แคมฟ็อกแคมฟ็อก มีรหัสร้อยจอด้วยเอาไหม
เออเออเออ
อ่ะมีอะไรบ้างมีพ่อใช่ไหม มีพ่อ มีลูก มีปัจจุบัน อ๋อลืม แล้วก็อนาคต ถามว่า จากปัจจุบันไปอนาคตบวกกี่ปี
8ปวดแขน
ลาโล หยิบโทรศัพท์มาให้หน่อยแม่เป็นหน่อย สิ่งที่โจทย์เล่าพ่ออายุแก่กว่าลูก25 ปีเนี่ยเล่าถึงอดีตหรือปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าให้ลูกเป็น x พ่อแก่กว่า ลูกอะปัจจุบันเป็น x เฮ้ย ตบปากกันนะเดี๋ยวนะ
อะไรนะคะ
เอาเตือนแล้วยังไม่ทันไรเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูใหม่มาต่อ คำว่าพ่ออายุแก่กว่าลูก25ปี ถ้าลูกคือ x พ่อจะคืออะไร
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
พ่อคือ25ลบ x เท่ากับ5คิดเยอะไปปะวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอามาจากไหนมั่วแล้ว
ถามว่า ค่าของพ่อเนี่ยต้องเยอะกว่าหรือน้อยกว่าลูก
ต้องเยอะกว่าลูก
ถ้าสมมติ ลูก2 ขวบอะแต่พ่อแก่กว่าลูก25 ปีพ่อจะอายุเท่าไหร่
27
เออ
x บวก
เออเพราะฉะนั้นต้องเป็น x
5
บวก25ทันไหม
ค่ะ
ต่อมา อนาคตลูกจะอายุเท่าไหร่
x บวก8
x บวก8ถามว่าในอนาคตพ่อจะอายุเท่าไหร่
x บวก25บวก8
เออ x บวก25แล้วไปบวก8 25บวก8เป็นเท่าไหร่
33
ตรงนี้ทันกันไหม
ค่ะ
โอเค ต่อมาอันนี้คือเรารู้หมดแล้วโครงสร้างนะ ต่อมามาดูที่โจทย์ มาดูโจทย์ อีก8 ปีข้างหน้าเขาพูดถึงอนาคตหรืออดีต
อนาคต
จดไว้เลยอนาคต เรากำลังทำช่องอนาคตอยู่นะ อีก8 ปีข้างหน้าพ่อจะมีอายุมากกว่า2 เท่าของลูก อยู่5 ปี อีก 8 ปีข้างหน้าพ่อจะมีอายุ
เอาใหม่ ก็
อีก8 ปีข้างหน้า8 ปีข้างหน้าตรงไหนวะอยู่ไหนวะนี่ เราจะพูดถึงตั้งแต่พ่อนะ พ่อมีอายุก็เขียนเลยพ่อ จะมีอายุ เดี๋ยวนะไม่ใช่วะ ใครแปลตรงนี้ได้บ้าง
ปึ๊บเลย โอ้โห
อีก8 พอดีพี่ทำข้อนี้ไม่ได้ทำวิธีนี้ไงเดี๋ยวนะนึกกันนะ พ่อจะมีอายุ มากกว่า
ขอเวลาแป๊บ
พี่ขอมองโจทย์ก่อน แป๊บนึงนะ
พี่นาจบแล้วดีอามีมาแล้ว
นาโน ข้อนี้ใครคิดได้มั่ง ได้เดี๋ยวพี่จะสอนในแบบพี่คิดนะ พี่ให้ วิธีคิดของพี่ก็คือ เดี๋ยวเรามาจับโยงสูตรนี้กันว่าจะได้ไหม ของพี่พี่ให้พ่อ พี่ให้ลูก5 ปี ให้ลูกเป็น x พ่อก็คือ x บวก25 8 ปีข้างหน้าเหรอ อีก8 ปีข้างหน้า พ่อจะมีอายุมากกว่า2 เท่าของลูก อยู่5 ปีโอเคอย่างนี้
อ๋อ อืม
พ่อจะมีอายุมากกว่า2 เท่าของลูก อยู่5 ปีโอเคเข้าใจแล้ว
ห้าไป
ว่าไป
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมยังเข้าใจละ ติ๊กมายัง
มาแล้วค่ะ ทันแล้วทันแล้ว
ดู อนาคตเราคิดช่องอนาคตใช่ไหม
ค่ะ
เขาบอกว่าพ่อ จะมีอายุมากกว่า2 เท่าของลูกนี่คือพ่อมากกว่า2 เท่าของลูกอยู่5 ปี ตรงนี้งงไหม หลายคนจะงงตรงคำว่ามากกว่าใช่ไหม
มากกว่าคือให้เอาไปลบเหรอคะ
อย่างเช่นติ๊กมีเงินมากกว่า Rasaa อยู่7
อืม อืม
งงไหม จะรู้ว่าผลต่างว่ามันมากกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอาไปลบกัน
เข้าใจละ
ติ๊ก มีเงินมากกว่า Rasaa อยู่7ถูกไหม
ค่ะ
โอเคนะ คำว่ามากกว่าคือการลบนะ แต่ไม่ได้ใช้ได้เสมอไปนะระวัง เพราะฉะนั้นพ่อ มีอายุมากกว่า2 เท่าของลูกอยู่5 ปีเรามองช่องอนาคตอยู่นะ เริ่มทำพ่ออนาคตของพ่อคือเท่าไหร่
x บวก33
ลบกับ2 เท่าของลูกลูกของเราคืออะไรในช่องอนาคต
x บวก8
อยู่5 ปี ต่อมากระจายเข้าไป x บวก33อยู่เหมือนเดิม เวลากระจายดูตัวนี้ให้ดีๆตัวนี้คือ เลขอะไร
ลบ2
-2นะไม่ใช่2นะ โอเคไหมครับเครื่องหมายอยู่ข้างหน้าเนี่ยเครื่องหมายมันติดลบนะเวลาเรากระจายเราจะเอาเครื่องหมายไปด้วยเลย เห็นไหม เงียบกันทันไหม
ทันค่ะ
โอเค Rasaa ได้อยู่นะ <laughs> เอามือกุมขมับแล้วค่ะ